ครับ
ย้ายมาจากลาดลีมาต่อคดี
อ่า
ก็ใส่ตวนอยู่แล้วก็กบก็ช่วยทำเรื่องถอดตวนอะแต่มันต้องมีข้อกำหนดใน
ครับ
การถอดตวนเพราะว่า
อ่า
คดีของเขาเพิ่งย้ายมายังต้องแบบ3
ครับ
เดือนขึ้นไป
ครับ
ใช่ใช่
โอเคมีตวนด้วยนะครับทุกวันนี้ก็โทษสูงก็ใส่ตวนอยู่
ใช่ โทษสวนใส่ตวนอยู่
อ๋อ
แล้วก็คนทำผิดกฎ
ครับ
ระเบียบในเรือนจำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีก็โดนขังซอยแล้วก็ใส่ตวนด้วย
อ่า โอเคครับผมแล้วก็มาถึงเปิดตัวกันไปแล้วแล้วก็มาบทสัมภาษณ์เนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
บทสัมภาษณ์นี่คือมีสคริปต์นะครับ สคริปต์ของผมก็จะช่องผมก็รู้อยู่แล้วว่าประมาณนี้อ่ะ ก่อน อยู่ข้างนอกอะครับก่อนที่เจ๊จะเข้าเอาเริ่มจากที่ก่อนที่เจ๊จะเข้าก่อนเพราะชีวิตเจ๊กบนี่น่าสนใจนะ
ค่ะ ได้เลยจ้ะ
สำหรับช่องผมนะ
มันเหมือนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเข้าไปเลยอ่ะก่อนเข้าและหลังเข้า
ใช่ไหม ก่อนเข้านี่ราชินีเลย
ก่อนเข้าก็